โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับให้กับเพื่อนๆนะ โดยคลิปนี้ก็จะแตกต่างจากทุกทีนะครับ คือผมเนี่ยจะมาอัปเดตกิจกรรมทั้งสัปดาห์เลยเพื่อนๆว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรที่กำลังดำเนินอยู่บ้างนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับใครที่เข้าทุกวันน่าจะได้เห็นกันแล้วนะ ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ Cresselia EX Drop Event นะครับ หรือพูดง่ายๆเป็นกิจกรรมแจกการ์ด promo นั่นเองเพื่อนๆ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เหมือนเดิมระยะเวลาของอีเวนต์เนี่ยมันจะอยู่ 2 สัปดาห์ด้วยกันนะ เพราะฉะนั้น 2 สัปดาห์นี้นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดการ์ด promo พยายามขยันเล่นกันนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะต้องพึ่งดวงด้วยนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วไอ้ตอนกิจกรรมคาแม็กเนี่ย ตัวผมเองนะ อันนี้ขออ้างอิงจากตัวผมเอง ผมได้ promo ไม่ครบเพื่อนๆขาดไป 1 ตัวครับ โคตรกำอ่ะ คือคาแม็กอ่ะผมได้มาประมาณ 4 ใบมั้ง แต่ว่าไอ้ตัวที่มันออกง่ายสุดเนี่ยมันดันไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับโปเกมอนที่มาในรอบนี้นะครับ ก็จะมีเป็น 5 ใบนี้เลยครับ Cresselia EX นะครับเทอร์ทวิกเอเลบูร่าง 3 นะครับอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะ แล้วก็จะมีตัวพลังจิตนะครับกับแอมมูไนนะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็น 5 ตัวนี้นะสำหรับการพิเศษที่มีความสามารถเฉพาะของ promo ในรอบนี้เนี่ยจะมี 2 ตัวเช่นเคยครับ ตัวแรกก็จะเป็น cresselia นะครับตัวนี้เลย ความสามารถของมันก็คือใช้จี้ 3 จี้นะครับพลังจิต 2 อะไรก็ได้ 1 สามารถโจมตีได้ 80 damage นะครับมาพร้อมกับ ability Luna Plumage นะครับเมื่อเราแปะจี้พลังจิตจากโซน Energy ให้กับโปเกมอนตัวนี้จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต 20 หน่วยได้ครับ ก็ promo ใบนี้ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจ เหมาะสำหรับเด็กยื้อด้วยนะ เพราะว่า cresselia เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอามายืนแท้งแล้วก็ heal รับ damage ได้ตั้งแต่ต้นเลยนะ แล้วหลังจากพอแปะครบ 3 จี้ก็จะเริ่มโจมตีสวนได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกใบก็จะเป็นโปเกมอนพลังจิตตัวนี้ครับสำหรับชื่อเนี่ยผมไม่ขออ่านแล้วกันเพราะผมกลัวอ่านผิดนะสำหรับความสามารถของน้องนะครับจะมีพลังชีวิต 60 หน่วย แล้วก็ skill โจมตีนะครับจะเป็นท่า Confuse Ray ที่จะทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามติดสถานะสับสนได้นะครับโดยอีเวนต์นี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะโอกาสที่เพื่อนๆจะได้การ์ดแต่ละใบเนี่ยมันไม่เท่ากันด้วยนะครับ cresselia EX นะครับหรือว่าตัวแรงสุดเนี่ยโอกาสจะอยู่ที่ 12.66% ครับตัวถัดมาเอเลบูร่าง 3 ตัวนี้เนี่ยโอกาสที่เพื่อนๆจะได้นะครับอยู่ที่ 15.82% เพื่อนๆแล้วก็ 3 ตัวที่เหลือนะครับนี่จะเป็น 3 ตัวนี้นะ ทั้ง 3 ตัวเนี่ยโอกาสที่จะออกนะครับจากซอง promo คือ 23.84% ครับอ่ะโอเคก็สำหรับกิจกรรมแรกจบของจริงแล้วครับต่อมากิจกรรมที่2นะครับกิจกรรมแจกเหรียญตา50 win กลับมาอีกแล้วเพื่อนๆโดยรายละเอียดของกิจกรรมเนี่ยเอาจริงก็คือเหมือนเดิมเลยนะคือมันจะมีในส่วนของภารกิจให้ทำกับ win ที่เพื่อนๆจะต้องเคลียร์ให้ครบนะครับในส่วนของเหรียญตานะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เหรียญตาทั้ง4แบบให้ครบเนี่ยเพื่อนๆจะต้องชนะให้ครบทั้งหมด45ครั้งครับโดยชนะ1ครั้งนะครับก็จะได้เป็นเหรียญตาระดับสีขาวนะชนะ5ครั้งได้เป็นเหรียญตาทองแดงชนะ25ครั้งได้เหรียญตาระดับเงินแล้วก็ชนะครบ45ครั้งก็จะได้เป็นเหรียญตาระดับสีทองนะครับในส่วนของภารกิจนะครับของที่จะได้จากกิจกรรมนี้ก็จะมีแบ่งเป็น2ส่วนครับส่วนแรกจะเป็นชายดัสนะครับจะเริ่มแจกตั้งแต่เพื่อนๆชนะ1ครั้งไปจนถึงเพื่อนๆชนะครบ50ครั้งนะครับก็จะได้อีก 2,000 ชิ้นนะส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาทรายที่ไว้ใช้เปิดซองครับถ้าเพื่อนๆเข้าร่วมต่อสู้ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ได้นะครับครบ10ครั้งก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะสำหรับนาฬิกาทรายที่จะได้รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ24 ชิ้นเพื่อนๆหรือว่าเปิดได้2ซองนะครับก็สำหรับกิจกรรมที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะแล้วก็มันยังเหลืออีก2กิจกรรมนะครับที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะก็อย่างแรกเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงแล้วกันสำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรม Premium Pass ของเดือนกุมภานะครับโดยการ์ด promo พิเศษที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยจะเป็นการ์ดใบนี้ครับน้องเพนกวินปิ๊บปรับนะครับตัวนี้บอกเลยว่า art สวยมากเพื่อนๆใครที่สมัครสนับสนุนรายเดือนอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะและในส่วนของ Premium Mission นะครับของรางวัลที่จะได้เนี่ยทีมงานเขามีอัปเดตมาให้ด้วยเพื่อนๆเพราะทีมงานเขามีการเพิ่มเหรียญ trade เข้ามาอยู่ในภารกิจรายเดือนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆเก็บการ์ดครบ77ใบ88ใบ99ใบ111ใบนะครับแล้วก็การ์ดระดับ1ดาวเงินครบ50ใบกับการ์ดระดับ2ดาวเงินครบ20ใบนะครับก็จะสามารถรับเหรียญ trade token เพิ่มเติมได้นะสำหรับเหรียญ trade token ที่จะได้ทั้งหมดนะครับ140 160รวมแล้วก็คือ200เหรียญเพื่อนๆก็ถือว่าค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งละมั้งอ่ะนี่ตรงข้างล่างเขามีรวมรางวัลทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะได้เป็นนาฬิกาทรายเร่งเวลาเปิดแพ็ค11อันนะครับเดี๋ยวอันนี้ เอาจริงผมว่าเขาแจก12ก็ได้ไหมทำไมต้องแจกแค่11เนาะแล้วก็จะมี30 Premium Ticket นะครับนาฬิกาทราย Wonder Pick 12 ชิ้นแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเหรียญ trade อีก200เหรียญนะในส่วนของ part รายเดือนเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมาครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับที่ตอนนี้ยังไม่เข้าแต่มันกำลังจะเข้าแล้วเพื่อนๆนั่นก็คือกิจกรรม Wonder Pick Event ของน้องลิงกับน้อง togepi นะแน่นอนว่า2ใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพิเศษ promo ด้วยนะครับเพราะว่ามี lucky อยู่ตรงนี้นะในส่วนของระยะเวลาอีเวนต์นะครับจะเริ่มในวันที่7เพื่อนๆวันที่7เนี่ยก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะสำหรับบ้านเราน่าจะเริ่มตอนบ่ายโมงนะครับและกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ยาวทั้งหมด2สัปดาห์ด้วยกันนะก็ ในส่วนของ Wonder Pick Event เนี่ยมันก็เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆ มันจะมีแบ่งเป็นครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนะครับสำหรับโอกาสเกิด Lucky Pick อันนี้เนี่ยจะมีโอกาสเกิดแค่ 2.5% หลังจากที่ Wonder Pick มันหายไปนะครับ บอกเลยว่าอันนี้คือโคตร rare นะ ถ้า Lucky Pick มา มันจะการันตีเลยว่าถ้าเพื่อนๆสุ่มเนี่ยจะได้การ์ด promo นะครับใบใดใบหนึ่งแน่นอนนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งจะเป็น bonus pick นะครับหรือว่าสุ่มฟรีสำหรับ bonus pick เนี่ยโอกาสเกิดจะอยู่ที่ 20%ครับตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลุ้นนะว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ ก็บางคนเนี่ยมันอาจจะเกิดทีก็ได้ หรือบางคนเนี่ยมันอาจจะนานๆเกิดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสุ่มฟรีก็ต้องพยายามขยันเข้ามา login กันหน่อยนะ ก็ในส่วนของรางวัลนะครับจะมี2 option option ที่ 1 จะมีตั๋วร้านค้า 2 ช่อง แล้วก็นาฬิกาทราย 2 ช่องนะครับ ส่วนรางวัลสุดท้ายก็จะสุ่ม 1 ใบนะครับ ระหว่างน้องลิงหรือว่าน้อง togepi นะ ส่วน option ที่2 option นี้เนี่ย โอกาสเกิด 70%เพื่อนๆ ของรางวัลเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยครับ จะมีเป็นตั๋วร้านค้า 2 ช่องนะครับ แล้วก็นาฬิกาทราย Wonder Pick 2ช่อง ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นน้องลิงกับ togepi เหมือนกัน แต่ว่า 2 ใบนี้เนี่ยจะไม่ใช่ใบพิเศษ promo นะครับ จะเป็นตัวธรรมดาที่อยู่ในซอง A2 นะ แล้วก็ถัดมาครับในส่วนของ mission ภารกิจนะครับสำหรับภารกิจในรอบนี้ของที่จะได้เนี่ยก็จะมีตั๋วร้านค้านะครับ แล้วก็มี trade token ด้วยเพื่อนๆ trade token เนี่ยรวมแล้วได้อีก 16 เหรียญนะจากกิจกรรมนี้นะครับ ในส่วนของ Event Shop ครึ่งแรกของที่เพื่อนๆสามารถแลกได้เนี่ยก็จะมีเป็น Backdrop นะครับที่เอาไว้โชว์การ์ดนะ จะมีเป็น 2 ลายนะครับ อันนี้คือลายแรกนะ ส่วนลายที่2เนี่ยก็จะเป็นอันนี้ครับ Crave of Crystal นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สามารถแลกได้ก็จะเป็น Cover นะอ่ะในส่วนของกิจกรรม Wonder Pick นะครับ ก็จะมีมาเพียงเท่านี้นะ ก็ในส่วนของ part 2เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีนะครับ ก่อนที่กิจกรรมจะเข้าในสัปดาห์หน้าแล้วกัน เพราะบอกเลยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันยังมีกิจกรรมจ่อลงอีกเยอะมากๆนะครับ กับเกม Pokemon TCG Pocket นะ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่เงียบเหงาเพื่อนๆ เพราะกิจกรรมที่มีเนี่ยมันค่อนข้างเป็น routine อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม Pokemon TCG Pocket ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะ ผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแน่นอนนะครับ อ๋อใช่แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เนี่ยน่าจะมีคลิปสุ่มกาชาอีก 100 ซองด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波。